สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พี่วีอยู่ข้างนอกค่ะ อยู่ใน ใกล้กับทะเลค่ะ เขาเรียกว่า Rainbow Bay ทำไมเขาไม่มีแสงให้ทุกคนเห็นเนาะว่าข้างหลังเนี่ยสวยมากเป็นเบย์ค่ะ ทุกคนค่ะ เป็นทะเล ทะเลของ เอ่อ มันสวย มันบรรยากาศมันสวยมากเลยนะ แต่ทำไมกล้องพวกเราไม่ได้เห็น เดี๋ยวพี่วีจะเทิร์นกล้องให้ทุกคนดู แต่สวยมาก เดี๋ยวพี่วีขอพูดก่อนค่ะ พูดนิดเดียวเพราะว่าคุณสามีรออยู่ วันนี้ดูเห็นเห็นไหมคะ เขาตกปลากันค่ะ อ่า ข้างหลังเนี่ยเป็นทะเลสวยมาก วันนี้นะคะ พี่วีจะเล่าให้ฟังเหตุการณ์ของวันนี้นะคะ พี่วีเคยบอกว่าให้เราจินตนาการเห็นภาพอยู่ในหัว เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับพี่วีตอนนี้แล้วค่ะ ซึ่งพี่วีได้จินตนาการเมื่อสองวันก่อนที่แล้ว สองวันที่แล้วพี่วีบอกว่าอยากไปทะเลจังเลย เพราะอากาศมันครึ้มฟ้าครึ้มฝนที่บ้านของพี่วี พี่วีบอกว่าฉันอยากไปทะเล คิดเองแล้วเราก็จินตนาการฉันอยากจะเห็นทะเล เพราะว่าพี่วีย้ายมาอยู่ที่ใหม่นี้ค่ะ สถานที่ใหม่ที่พี่วีมาอยู่ มันจะ ประมาณสัก เอ่อหนึ่งชั่วโมงขับรถจากทะเล และ สองเกือบสองเดือนค่ะ เราไม่ได้เห็นทะเลกัน พี่วีก็คิดถึงเพราะว่าบ้านพี่วีเมื่อก่อนนี่อยู่ติดกับทะเล พี่ก็บอกฉันอยากจะเห็นทะเล ฉันอยากจะเห็นทะเลอยากให้คนเห็นจังเลย นี่คือที่เขาจอดเรือค่ะทุกคนค่ะ ตรงนี้คือที่เขาจอดเรือ และก็คนสถานที่ที่คนเขาอยู่กัน อ่านักท่องเที่ยวกันเยอะๆ มันจะอยู่อีกฝั่งหนึ่ง แต่พอดีวันนี้พี่วีออกมาตรงที่มันเงียบๆ ตรงที่เขาใกล้เขาจอดเรือ สวยมากค่ะทุกคนค่ะ การที่เราคิดจินตนาการอยู่ในหัวของเรา มันจะทำให้เราได้สิ่งสิ่งนั้นมา พี่วีจินตนาการภาพในทะเลนั่งอยู่ตรงชายหาดนั่งอยู่ สองวันค่ะทุกคนค่ะ สองวัน สองวันเราได้เห็น ทะเลสมใจนึกเลย เป็นสิ่งที่พี่วีรักมาก และคุณรู้ไหมคะ มันเป็นสิ่งที่ สิ่งเล็กๆเราดึงดูดได้ แล้วทำไมสิ่งใหญ่ๆเราถึงทำไม่ได้ บอกกับตัวเองว่าฉันทำได้ ฝึกค่ะ ทันทีที่หัวของเรามันเห็นภาพ ในสมองของเรามันเห็นภาพ สิ่งสิ่งนั้นมันเกิดขึ้นแน่นอนค่ะ ไม่ว่าแต่จะเป็นเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ทำให้ชัดๆค่ะทุกคนค่ะ จินตนาการให้มันชัด ให้มันทำบ่อยๆ ทำซ้ำๆ ให้มันเกิดขึ้นอยู่ในหัวของเราก่อนค่ะทุกคนค่ะ ให้มันเกิดขึ้นมีภาพอยู่ในหัวของเรา จินตนาการได้กลิ่นทะเล พี่วีตอน ตอนจินตนาการนั่งอยู่ นั่งอยู่ที่บ้านหลังบ้านที่เคยถ่ายรูปให้ทุกคนเห็นนะคะ ที่พี่วี อ่านหนังสือมั่งทำอะไรมั่งแต่ฉันอยากจะไปทะเลพี่วีก็นั่งจินตนาการแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองขาตัวเองเนี่ยอยู่ในทรายพี่วีไม่ชอบว่ายน้ำค่ะไม่ชอบเล่นน้ำทะเลแต่ชอบเดินตามทะเลแล้วมันมีความรู้สึกว่าเหมือนขาตัวเองเนี่ยมันอยู่บนทรายแล้วก็เราจินตนาการเสียงเสียงลม มันมาเสียงนกมันมาและ นี่ค่ะสิ่งที่พี่วีได้มามันง่ายมากมันแค่ใช้เวลาแค่สองวันแต่ถ้าเกิดเราอยากจะได้บางสิ่งบางอย่าง เราก็ต้องมีอารมณ์ความรู้สึกและทำมันบ่อยๆค่ะเพราะว่าสิ่งนี้ใน ในกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลมันเกิดขึ้นค่ะทุกคนมันเกิดขึ้นจริงๆพี่วีส่ง ส่งหนังสือเสียงให้กับเพื่อนๆหลายคนนะคุณเอาไปฟังดูเขาจะบอกทันทีว่าการที่เราใช้จินตนาการของเราให้เกิดภาพ และสิ่งสิ่งนั้นเมื่อเราทำซ้ำๆเราจะได้ดึงดูดมันเข้ามา มันเป็นเรื่องจริงค่ะพี่วีทำได้ คุณสามีปกตินางจะพาพี่วีไปทางภูเขาค่ะ ปกติเราจะเป็นคนเดินขับรถเที่ยวทุกวันทุกอาทิตย์อยู่แล้วแต่ส่วนมากนางจะไปทางภูเขามากกว่า แต่วันนี้ ไม่รู้เหมือนกัน พี่วีมีความสุขมากค่ะวันนี้ก็เลยตั้งวิดีโอ ไลฟ์สั้นๆให้พวกเราเพราะว่าอากาศมันจะฝนจะตกแล้วแล้วเราจะได้ไปเดินชายหาดอีกฝั่งหนึ่งกันมันมีความสุขมากค่ะถึงบอกว่าเรื่องเล็กๆเราลองทำดูถ้าเราทำได้ เราก็จะทำเรื่องใหญ่ได้เหมือนกันการจินตนาการอยู่บนหัวของเรา นักวิชาการวิทยาศาสตร์หรือคนที่เขาประสบความสำเร็จเขาทำกันและเขาประสบความสำเร็จแล้วเขาทำได้มันมีการพิสูจน์ออกมาครูสิตาทำได้ลูกศิษย์ของครูสิตาหลายๆคนทำได้และตอนนี้พี่วีก็ได้มายืนอยู่ตรงชายทะเลให้ดูอีกรอบหนึ่งค่ะตรงนี้จะเป็น ที่เขามาลงเรือกันมันสวยมาก และพี่วีจะไปอีกฝั่งนู้นซึ่งเป็นทะเลจะไม่ได้ถ่าย วิดีโอคลิปให้ทุกคนเห็นแต่คุณรู้ไหมคะว่านี่คือสิ่งที่เราจินตนาการเกิดขึ้นพี่วีทำสองวันค่ะสองวันจากการที่ฉันอยากจะไปเดินทะเลฉันอยากได้กลิ่นของทะเลจังเลย สองวันมันได้แล้วคุณล่ะคะ กล้าที่จะคิดอยู่ในหัวของเราไหมกล้าที่จะสร้างจินตนาการในหัวของเราไหม ลองดูนะคะมันไม่เสียหายค่ะแค่เราลองและเรา สร้างมันขึ้นในหัวของเรา สร้างมันขึ้นในหัวของเราสร้างจินตนาการให้มันเกิดขึ้นไม่รู้ว่าเสียงของพี่วีจะเห็นหรือเปล่าเมื่อกี้ถึง นึกได้ว่าตัวเองไม่ได้เปิดเสียงก็หวังอย่างยิ่งค่ะว่าเสียงนี้มันจะทำให้ทุกคนเชื่อว่าการที่เราจินตนาการให้เกิดภาพบนหัวในหัวของเราซ้ำๆย้ำๆและเก็บความรู้สึกนั้นเอาไว้ตลอดเวลา วันหนึ่งค่ะ มันต้องได้ขึ้นมาแน่นอน ไม่ว่าจะเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ มันเป็นการฝึกค่ะ ฝึกบ่อยๆ ฝึกการทำบ่อยๆ เพราะทุกคนครูสิตาค่ะ ขอยกตัวอย่าง ครูสิตาทำจินตนาการบ้านคฤหาสน์ราคาเกือบร้อยล้าน ครูสิตา เขาจินตนาการแค่สองวัน และพวกเราจินตนาการเรื่องบ้าน เรื่องรถ เรื่องชีวิตดีๆ เราอยากได้อะไรให้เรานึกภาพในหัวและจินตนาการให้มีความสุข และเก็บอารมณ์นั้นค่ะ ทั้งวันหลีกเลี่ยงควควบคุมสติอารมณ์ของเราให้อยู่แดนบวก ไม่มีลบค่ะ มันได้ขึ้นมาแน่นอนค่ะทำซ้ำๆย้ำๆบ่อยๆ ก่อนนอนหรือช่วงเวลาว่างๆ หรือช่วงที่คุณอยากจะเผลอๆอะไรก็แล้วแต่ให้มันปิ๊งแวบเข้ามาทำบ่อยๆ ให้เห็นภาพนะคะ วันนี้พี่วีมาแค่นี้ค่ะทุกคนค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ